พระราชาตรัสตอบว่าประชุมชนนี้ตามข้าพเจ้าผู้ละพวกเขาไปในที่นี้ข้าพเจ้าผู้ล่วงสีมาคือกิเลสไปเพื่อถึงมโนธรรมกล่าวคือญาณของมุนีผู้ไม่เกื้อกูลแก่เย่าเรือนผู้เจือด้วยความเพลิดเพลินทั้งหลาย ซึ่งเกิดขึ้นในขณะนั้นนั้นอยู่ท่านรู้อยู่จะถามทำไมลำดับนั้นนาฏดาบสกล่าวคาถาอีกเพื่อต้องการให้พระมหาสัตว์สมาทานมั่นว่าพระองค์เพียงแต่ทรงสรีระนี้จะสำคัญว่าเราข้ามพ้นกิเลสแล้วหาได้ไม่ กรรมคือกิเลสนี้จะพึงข้ามได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้หาได้ไม่เพราะยังมีอันตรายอยู่มากลำดับนั้นพระมหาสัตว์ตรัสว่าข้าพเจ้าใดปรารถนาเฉพาะซึ่งกามทั้งหลายในมนุษยโลกอันบุคคลเห็นแล้วก็หาไม่เลย ในเทวโลกอันบุคคลไม่เห็นแล้วก็หาไม่อันตรายอะไรหนอจะพึงมีแก่ข้าพเจ้านั้นซึ่งมีปกติอยู่ผู้เดียวอย่างนี้ลำดับนั้นนาฏดาบสเมื่อจะแสดงอันตรายทั้งหลายแก่พระมหาสัตว์นั้นจึงกล่าวคาถาว่าอันตรายมากทีเดียว คือความหลับความเกียจคร้านความง่วงเหงาความไม่ชอบใจความเมาอาหาร ตั้งอยู่ในสรีระอาศัยอยู่ลำดับนั้นพระมหาสัตว์เมื่อจะตรัสชมนาฏดาบสนั้นจึงตรัสคาถาว่าข้าแต่พราหมณ์ ท่านผู้เจริญพร่ำสอนข้าพเจ้าดีนักหนาข้าพเจ้าขอถามท่านพราหมณ์นี่แหละข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ท่านเป็นใครหนอลำดับนั้นนาฏดาบสกล่าวว่าชนทั้งหลายรู้จักอาตมาโดยนามว่า นารทะโดยโคตรว่ากัสสปะดังนี้ อาตมามาในสถานใกล้พระองค์ผู้เจริญด้วยรู้สึกว่าการสมาคมด้วยสัตบุรุษทั้งหลาย ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้พระองค์จงทรงยินดีในบรรพชานี้วิหารธรรมจงเกิดแก่พระองค์กิจอันใดยังพร่องด้วยศีลการบริกรรมและฌาน พระองค์จงทรงบำเพ็ญกิจอันนั้นให้บริบูรณ์จงประกอบด้วยความอดทนและความสงบระงับอย่าถือพระองค์ว่าเป็นกษัตริย์จงทรงคลายออกเสียซึ่งความยุบลงและความฟูขึ้นจงทรงกระทำโดยเคารพซึ่งกุศลกรรมบทวิชาและสมณธรรม แล้วบำเพ็ญพรหมจรรย์นาฏดาบสนั้นถวายโอวาทพระมหาสัตว์อย่างนี้แล้วกลับไปที่อยู่ของตนทางอากาศเมื่อนาฏดาบสไปแล้วมีดาบสอีกรูปหนึ่งชื่อมิคาชินะออกจากสมาบัติตรวจดูโลกเห็นพระมหาสัตว์จึงมาแล้วดุจกัน ด้วยคิดว่าเราจักถวายโอวาทพระมหาสัตว์เพื่อประโยชน์ให้มหาชนกลับพระนครจึงสถิตอยู่ณอัมพรวิถีสำแดงตนให้ปรากฏแล้วกล่าวว่าพระองค์ทรงละช้างม้าชาวนครและชาวชนบทเป็นอันมาก ผนวดแล้วทรงยินดีในบาท ชาวชนบทมิตรอมาตย์และพระญาติเหล่านั้นได้กระทำความผิดระหว่างพระองค์ละกระมังเหตุไรพระองค์จึงละอิสริยสุขมาชอบพระทัยซึ่งบาทนั้นแต่นั้นพระมหาสัตว์ตรัสว่าข้าแต่ท่านมิคาชินะข้าพเจ้ามิได้ผจญซึ่งญาติไรไร โดยส่วนเดียวในการไหนไหนโดยอธรรมแม้ญาติทั้งหลายก็มิได้ผจญซึ่งข้าพเจ้าพระมหาสัตว์ทรงห้ามปัญหาแห่งมิคาชินดาบทนั้นอย่างนี้แล้วบัดนี้เมื่อจะทรงแสดงเหตุแห่งการทรงผนวดจึงตรัสว่าข้าแต่ท่านมิคาชินะ ข้าพเจ้าเห็นประเพณีของโลกเห็นโลกถูกกิเลสขบกัดถูกกิเลสทำให้เป็นดังเปลือกตมจึงได้ทำเหตุนี้ให้เป็นเครื่องเปรียบเทียบว่าปุถุชนจมอยู่แล้วในกิเลสวัตถุใดสัตว์เป็นอันมากย่อมถูกประหาร และถูกฆ่าในเพราะกิเลสวัตถุนั้นดังนี้จึงได้บวชเป็นภิกษุดาบสใครจะฟังเหตุการณ์นั้นโดยพิสดารจึงกล่าวคาถาว่าใครหนอเป็นผู้จำแนกแจกอัดสั่งสอนพระองค์คำอันสะอาดนี้เป็นคำของใครดูก่อนพระองค์ผู้เป็นจอมทัพ เพราะพระองค์มิได้ตรัสบอกสมณะผู้มีวัดปฏิบัติก้าวล่วงทุกข์นอกจากกัปปัตมณะหรือวิสมณะลำดับนั้นพระมหาสัตว์กล่าวกดาบทนั้นว่าข้าแต่ท่านมิคาชินะถึงข้าพเจ้าจะเคารพสมณะหรือพราหมณ์โดยส่วนเดียวก็จริง แต่ก็ไม่เคยเข้าใกล้ไต่ถามอะไรอะไรในการไหนไหนเลยก็แลครั้นตรัสอย่างนี้แล้วพระมหาสัตว์จึงตรัสคาถาเพื่อทรงแสดงเหตุที่ทรงผนวดตั้งแต่ต้นว่าข้าแต่ท่านมิคาชินะข้าพเจ้านั้นรุ่งเรืองด้วยสิริ ไปยังพระราชอุทยานด้วยอานุภาพใหญ่เมื่อเจ้าพนักงานกำลังขับเพลงขับและประโคมดนตรีกันอยู่ข้าพเจ้าได้เห็นมะม่วงมีผลภายนอกกำแพงพระราชอุทยานอันกึกก้องด้วยเสียงดนตรีพร้อมแล้วด้วยคนร้องและคนประโคม ข้าพเจ้าละต้นมะม่วงอันมีสิรินั้นซึ่งเหล่ามนุษย์ผู้ต้องการผลฟาดตีอยู่ลงจากคอช้างเข้าไปโคนต้นมะม่วงซึ่งมีผลและไม่มีผลเห็นต้นมะม่วงที่มีผลถูกคนเบียดเบียนกำจัดแล้วปราศจากใบและก้าน แต่มะม่วงอีกต้นหนึ่งมีใบเขียวชอุ่มน่ารื่นรมศัตรูทั้งหลายจักฆ่าพวกเราผู้มีอิสระมีศัตรูดุจหนามเป็นอันมาก เหมือนต้นมะม่วงมีผลถูกคนหักโค่นฉะนั้นเสือเหลืองถูกฆ่าเพราะหนังช้างถูกฆ่าเพราะงา คนมีทรัพย์ถูกฆ่าเพราะทรัพย์ใครเล่าจักฆ่าผู้ไม่มีเย่าเรือนผู้ไม่มีสันทวะคือตัณหามะม่วงต้นหนึ่งมีผลอีกต้นหนึ่งไม่มีผลทั้งสองต้นนั้นเป็นผู้สั่งสอนข้าพเจ้า มิคาชินดาบสได้ฟังดังนั้นแล้วจึงถวายโอวาทแด่พระราชาว่าขอพระองค์จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิดมหาบพิตรแล้วกลับไปยังที่อยู่ของตนทีเดียวเมื่อมิคาชินดาบสไปแล้วพระนางศรีวลีเทวีหมอบลงแทบพระยุคลบาทของพระราชา กราบทูลว่าชนทั้งปวงคือกองช้างกองม้ากองรถกองเดินเท้าตกใจว่าพระราชาทรงผนวดเสียแล้วขอพระองค์โปรดทำให้ชุมชนอุ่นใจตั้งความคุ้มครองไว้อภิเษกพระโอรสในราชสมบัติแล้วจึงทรงผนวดต่อภายหลังเถิดลำดับนั้น พระโพธิสัตว์ตรัสว่าดูก่อนประชาบดีชาวชนบทมิตรอมาตย์และพระประยูรญาติทั้งหลายเราสละแล้วทีคาวุราชกุมารผู้ยังแว่นแคว้นให้เจริญเป็นบุตรของชาววิเทหรัฐชาววิเทหรัฐเหล่านั้นจักให้ครองราชสมบัติในกรุงมิถิลา ลำดับนั้นพระนางศรีวลีเทวีกราบทูลพระมหาสัตว์ว่าข้าแต่พระองค์พระองค์ทรงผนวดเสียก่อนแล้วก็หม่อมฉันจะกระทำอย่างไรพระมหาสัตว์จึงตรัสกับพระนางว่าดูก่อนพระเทวีอาตมาจะให้เธอสำเนียกตาม เธอจงทำตามคำของอาตมาแล้วตรัสว่ามาเถิดอาตมาจะให้เธอศึกษาตามคำที่อาตมาชอบเมื่อเธอให้พระโอรสครองราชสมบัติก็จักกระทำบาปทุจริตเป็นอันมากด้วยกายวาจาใจซึ่งเป็นเหตุให้เธอไปสู่ทุคติ การที่เรายังอัตภาพให้เป็นไปด้วยก้อนข้าวที่ผู้อื่นให้ซึ่งสำเร็จแต่ผู้อื่นนี้เป็นธรรมของนักปราชญ์ พระมหาสัตว์ได้ประทานโอวาทแก่พระนางนั้นด้วยประการฉนี้เมื่อกษัตริย์ทั้งสองตรัสโต้ตอบกันและกันและเสด็จดำเนินไปพระอาทิตย์ก็อัสดงคตพระเทวีมีพระสาวนีให้ตั้งค่ายในที่อันสมควร พระมหาสัตว์เสด็จประทับแรมณโคนไม้แห่งหนึ่งประทับอยู่ณที่นั้นตลอดราตรีรุ่งขึ้นทรงทำสรีรกิจแล้วเสด็จไปตามมัคคาฝ่ายพระเทวีตรัสสั่งให้เสนาตามมาภายหลังแล้วเสด็จไปเบื้องหลังแห่งพระมหาสัตว์ ทั้งสองพระองค์นั้นเสด็จถึงถูนนครในเวลาภิกขาจารขณะนั้นมีบุรุษคนหนึ่งภายในเมืองซื้อเนื้อก้อนใหญ่มาแต่เขียงขายเนื้อเสียบเหลาย่างบนถ่านเพลิงให้สุกแล้ววางไว้ที่กระดานเพื่อให้เย็นได้ยืนอยู่ เมื่อบุรุษนั้นส่งใจไปที่อื่นสุนัขตัวหนึ่งคาบก้อนเนื้อนั้นหนีไป บุรุษนั้นรู้แล้วไล่ตามสุนัขนั้นไปเพียงนอกประตูด้านทักษิณเบื่อหน่ายหมดอาลัยก็กลับบ้าน พระราชากับพระเทวีเสด็จมาข้างหน้าสุนัขตามทางสองแพร่งสุนัขนั้นทิ้งก้อนเนื้อหนีไปด้วยความกลัวพระมหาสัตว์ทอดพระเนตรเห็นก้อนเนื้อนั้นทรงจินตนาการว่าสุนัขนี้ทิ้งก้อนเนื้อนี้ไม่เหลียวแลเลยหนีไปแล้ว แม้คนอื่นผู้เป็นเจ้าของก็ไม่ปรากฏอาหารเห็นปานนี้หาโทษมิได้ชื่อว่าบังสุกุลบิณฑบาตเราจักบริโภคก้อนเนื้อนั้นพระองค์จึงนำบาตรดินออกถือเอาเนื้อก้อนนั้นปัดฝุ่นแล้วใส่ลงในบาตรเสด็จไปยังที่มีน้ำบริบูรณ์ ทรงพิจารณาแล้วเริ่มเสวยเนื้อก้อนนั้นลำดับนั้นพระเทวีทรงดำริว่าถ้าพระราชานี้มีพระราชประสงค์ราชสมบัติจะไม่พึงเสวยก้อนเนื้อเห็นปานนี้ซึ่งน่าเกลียดเปื้อนฝุ่นเป็นเดนสุนัขบัดนี้ พระองค์จักมิใช่พระราชสวามีของเราทรงดำริชนี้แล้วกราบทูลพระองค์ว่าข้าแต่พระมหาราชพระองค์ช่างเสวยเนื้อที่น่าเกลียดเห็นปานนี้ได้พระมหาสัตว์ตรัสว่าดูก่อนพระเทวี เธอไม่รู้จักความวิเศษของบิณฑบาตนี้เพราะขลาวตรัสชนี้แล้วทรงพิจารณาสถานที่ก้อนเนื้อนั้นตั้งอยู่เสวยก้อนเนื้อนั้นดุจสวยอมตรสบ้วนพระโอษฐ์ล้างพระหัตถ์และพระบาทแล้วขณะนั้นพระเทวีเมื่อจะทรงตำหนิพระราชา จึงตรัสว่าคนที่ฉลาดแม้ไม่ได้บริโภคอาหารสี่มื้อราวกะว่าจะตายด้วยความอดก็ยอมตายเสียด้วยความอดเขาจะไม่ยอมบริโภคก้อนเนื้อคลุกฝุ่นไม่สะอาดเลยข้าแต่พระมหาชนก พระองค์สิเสวยได้ซึ่งก้อนเนื้ออันเป็นเดนสุนัขไม่สะอาดน่าเกลียดนักพระมหาสัตว์ตรัสตอบว่าดูก่อนพระนางศรีวลีก้อนเนื้อนั้นไม่ชื่อว่าเป็นอาหารของอาตมาหามิได้เพราะถึงจะเป็นของคนครองเรือนหรือของสุนัข ก็สละแล้วของบริโภคเหล่าใดเหล่าหนึ่งในโลกนี้ที่บุคคลได้มาแล้วโดยชอบธรรมของบริโภคทั้งหมดนั้นกล่าวกันว่าไม่มีโทษเมื่อกษัตริย์สององค์ตรัสสนทนากะกันอยู่อย่างนี้พลางเสด็จดำเนินไปก็ลุถึงประตูถูนนคร เมื่อทารกทั้งหลายในนครนั้นกำลังเล่นกันอยู่มีนางกุมาริกาคนหนึ่งเอากระด้งน้อยฝัดทรายเล่นอยู่กำไลอันหนึ่งสวมอยู่ในข้อมือข้างหนึ่งของนางกำไลสองอันสวมอยู่ในข้อมือข้างหนึ่งกำไลสองอันนั้นกระทบกันมีเสียง กำไลอีกอันหนึ่งไม่มีเสียงพระราชาทรงทราบเหตุนั้นมีพระดำริว่าบัดนี้พระนางศรีวลีตามหลังเรามาขึ้นชื่อว่าสตรีย่อมเป็นมลทินของบรรพชิตชนทั้งหลายเห็นนางตามเรามาจากติเตียนเราว่าบรรพชิตนี้แม้บวชแล้ว ก็ยังไม่สามารถจะละภรรยาได้ถ้านางกุมารีนี้ฉลาดจักพูดถึงเหตุให้นางศรีวลีกลับเราจักฟังถ้อยคำของนางกุมารีนี้แล้วส่งนางศรีวลีกลับมีพระดำริชนี้แล้วเสด็จเข้าไปใกล้นางกุมารีนั้น เมื่อจะตรัสถามจึงตรัสคาถาว่าแน่นางกุมาริกาผู้ยังนอนกับแม่ผู้ประดับกำไลมือเป็นนิจกำไลมือของเจ้าข้างหนึ่งมีเสียงดังอีกข้างหนึ่งไม่มีเสียงดังเพราะเหตุไรนางกุมาริกากล่าวว่าข้าแต่พระสมณะ เสียงเกิดแต่กำไลสองอันที่สวมอยู่ในข้อมือของข้าพเจ้านี้กระทบกันความที่กำไลทั้งสองกระทบกันนั้นเป็นเหตุแห่งเสียงกำไลอันหนึ่งที่สวมอยู่ในข้อมือของข้าพเจ้านี้นั้นไม่มีอันที่สองจึงไม่ส่งเสียง เป็นเหมือนนักปราชญ์สงบนิ่งอยู่บุคคลสองคนก็วิวาทกันคนเดียวจากวิวาทกับใครเล่าท่านผู้ใคร่ต่อสวรรค์จงชอบความเป็นผู้อยู่คนเดียวเถิดก็แลครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วนางกุมาริกานั้นได้กล่าวอย่างนี้อีก คือกล่าวสอนพระมหาสัตว์ว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าธรรมดาสมณะทั้งหลายย่อมจะไม่พาแม้น้องสาวเที่ยวไปเลยแต่เหตุไรท่านจึงพาภริยาซึ่งทรงรูปอันอุดมเห็นปานนี้เที่ยวไปภริยานี้จักทำอันตรายแก่ท่าน ท่านจงนำภริยานี้ออกไปอยู่ผู้เดียวเท่านั้นบำเพ็ญสมณธรรมให้สมควรเถิดพระมหาสัตว์ได้สดับคำของกุมาริกาสาวนั้นแล้วทรงได้ปัจจัยเมื่อจะตรัสกับพระเทวีจึงตรัสว่าแน่สีวลี เธอได้ยินคาถาที่นางกุมาริกากล่าวแล้วหรือ นางกุมาริกาเป็นเพียงชั้นสาวใช้มาติเตียนเราความที่เราทั้งสองประพฤติคืออาตมาเป็นบรรพชิตเธอเป็นสตรีเดินตามกันมาย่อมเป็นเหตุแห่งครหามัคคาสองแพร่งนี้ อันเราทั้งสองผู้เดินทางจงแยกกันไปเธอจงถือเอาทางหนึ่งไปอาตมาก็จะถือเอาทางอื่นอีกทางหนึ่งไปเธออย่าเรียกอาตมาว่าเป็นพระสวามีของเธอและอาตมาก็จะไม่เรียกเธอว่าเป็นมเหสีของอาตมาอีก พระนางศรีวลีเทวีได้ทรงฟังพระดำรัสของพระมหาสัตว์แล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ พระองค์เป็นกษัตริย์สูงสุดจงถือเอาทางเบื้องขวาส่วนข้าพระองค์เป็นสตรีชาติต่ำจักถือเอาทางเบื้องซ้ายกราบทูลชนี้แล้ว ถวายบังคมพระมหาสัตว์แล้วเสด็จไปได้หน่อยหนึ่งไม่สามารถจะกลั้นโศกาดูรไว้ได้ก็เสด็จมาอีกโดยเสด็จไปกับพระราชาเข้าถูนนครด้วยกันพระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสครึ่งคาถาว่า กษัตริย์ทั้งสองกำลังตรัสข้อความนี้อยู่ได้เสด็จเข้าไปยังถูนนคร ก็แลครั้นเสด็จเข้าไปแล้วพระมหาสัตว์เสด็จเที่ยวบิณฑบาตเสด็จถึงประตูเรือนของช่างสอนแม้พระนางศรีวลีเทวีก็เสด็จตามไปเบื้องหลัง ประทับอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งสมัยนั้น ช่างสอนกำลังลนลูกศรบนกระเบื้องถ่านเพลิงเอาน้ำข้าวทาลูกศรหลับตาข้างหนึ่งเล็งดูด้วยตาข้างหนึ่งดัดลูกศรให้ตรงพระมหาสัตว์ทอดพระเนตรเห็นดังนั้นมีพระดำริว่าถ้าช่างสอนผู้นี้จักเป็นคนฉลาด จักกล่าวเหตุอย่างหนึ่งแก่เราเราจักถามเขาดูจึงเสด็จเข้าไปหาช่างศรแล้วตรัสถามพระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสว่าเมื่อใกล้เวลาฉันพระมหาสัตว์ประทับยืนอยู่ที่ซุ้มประตูเรือนของช่างศร ช่างศรนั้นหลับตาข้างหนึ่งใช้ตาอีกข้างหนึ่งเล็งลูกศรอันหนึ่งซึ่งคดอยู่ดัดให้ตรงที่ซุ้มประตูนั้นลำดับนั้นพระมหาสัตว์ได้ตรัสกับช่างศรนั้นว่าดูก่อนช่างศรท่านจงฟังอาตมาท่านหลับจักษุข้างหนึ่ง เล็งดูลูกศรอันคดด้วยจักษุข้างหนึ่งด้วยประการใดท่านเห็นความสำเร็จประโยชน์ด้วยประการนั้นหรือหนอคำที่เป็นคาถานั้นมีเนื้อความว่าแน่เพื่อนช่างศรท่านหลับตาข้างหนึ่งเล็งดูลูกศรที่คดด้วยตาข้างหนึ่ง ด้วยประการใดท่านเห็นความสำเร็จประโยชน์ด้วยประการนั้นหรือหนอลำดับนั้นเมื่อช่างศรจะทูลแก่พระมหาสัตว์นั้นจึงกล่าวว่าข้าแต่พระสมณการเล็งด้วยจักษุทั้งสองปรากฏว่าเหมือนพร่าไปไม่ถึงที่คดข้างหน้า ย่อมไม่สำเร็จความดัดให้ตรงถ้าหลับจักษุข้างหนึ่งเล็งดูที่คดด้วยจักษุอีกข้างหนึ่งเล็งได้ถึงที่คดเบื้องหน้าย่อมสำเร็จความดัดให้ตรงบุคคลสองคนก็วิวาทกันคนเดียวจักวิวาทกับใครเล่าท่านผู้ใคร่ต่อสวรรค์ จงชอบความเป็นผู้อยู่คนเดียวเถิดธรรมดาสมณะทั้งหลายย่อมจะไม่พาแม้น้องสาวเที่ยวไปเลยแต่เหตุไรท่านจึงพาภริยาซึ่งทรงรูปอันอุดมเที่ยวไปภริยานี้จักทำอันตรายแก่ท่าน ท่านจงนำภริยานี้ออกไปอยู่ผู้เดียวเท่านั้นบำเพ็ญสมณธรรมให้สมควรเถิดช่างศรกล่าวสอนพระมหาสัตว์ด้วยประการฉนี้ช่างศรถวายโอวาทแด่พระมหาสัตว์อย่างนี้แล้วก็นิ่งอยู่พระมหาสัตว์เสด็จเที่ยวบิณฑบาต ได้ภัตตาหารที่เจือปนแล้วเสด็จออกจากพระนครประทับนั่งเสวยในที่มีน้ำสมบูรณ์พระองค์เสร็จเสวยพระกรยาหารแล้วบ้วนพระโอษฐ์ล้างบาตรนำเข้าถุงแล้วตรัสเรียกพระนางศรีวลีมาตรัสว่าดูก่อนนางศรีวลี เธอได้ยินคาถาที่ช่างศรกล่าวหรือยังช่างศรเป็นเพียงคนใช้ยังติเตียนเราได้ความที่เราทั้งสองประพฤตินั้นเป็นเหตุแห่งความครหาดูก่อนนางผู้เจริญทางสองแพร่งนี้อันเราทั้งสองผู้เดินทางมาจงแยกกันไป เธอจงถือเอาทางหนึ่งไปอาตมาก็จะถือเอาทางอื่นอีกทางหนึ่งไปเธออย่าเรียกอาตมาว่าเป็นพระสวามีของเธอและอาตมาก็จะไม่เรียกเธอว่าเป็นมเหสีของอาตมาอีกได้ยินว่าพระนางศรีวลีเทวีนั้นแม้ถูกพระมหาสัตว์ตรัสว่า เธออย่าเรียกอาตมาว่าเป็นพระสวามีของเธอดังนี้ก็ยังเสด็จติดตามพระมหาสัตว์อยู่นั่นเองพระราชาก็ไม่สามารถให้พระนางศรีวลีนั้นเสด็จกลับได้แม้มหาชนก็ตามเสด็จพระองค์อยู่นั่นเอง ก็แต่ที่นั้นมีดงแห่งหนึ่งในที่ไม่ไกล ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ทอดพระเนตรเห็นแนวป่าเขียวชอุ่มมีพระราชประสงค์จะให้พระนางเสด็จกลับเมื่อดำเนินไปได้ทอดพระเนตรเห็นหญ้ามุงกระต่ายในที่ใกล้ทาง พระองค์จึงทรงถอนหญ้ามุงกระต่ายนั้นตรัสเรียกพระเทวีมาตรัสว่าแน่ศรีวลีผู้เจริญเธอจงดูหญ้ามุงกระต่ายนี้ก็หญ้ามุงกระต่ายนี้จะไม่อาจสืบต่อในกรนี้ได้อีกฉันใดความอยู่ร่วมกับเธอของอาตมา ก็ไม่อาจจะสืบต่อกันได้อีกฉันนั้นแล้วได้ตรัสกึ่งคาถาว่าหญ้ามุงกระต่ายที่ติดกันอยู่แต่เดิมซึ่งอาตมาถอนแล้วนี้ไม่อาจสืบต่อกันไปได้อีกฉันใดความอยู่ร่วมกันระหว่างเธอกับอาตมาก็ไม่อาจสืบต่อได้อีก ฉันนั้นเพราะฉะนั้นเธอจงอยู่ผู้เดียวอาตมาก็จะอยู่ผู้เดียวเหมือนกันพระมหาสัตว์ได้ประทานพระโอวาทแก่พระนางศรีวลีเทวีด้วยประการฉนี้พระนางได้ฟังพระดำรัสของพระมหาสัตว์แล้วตรัสว่าจำเดิมแต่นี้ไป เราจะไม่ได้อยู่ร่วมกับพระมหาชนกนรินทรราชอีกพระนางไม่อาจจะทรงกลั้นโศกาดูลก็ค่อนสวงด้วยพระหัตถ์ทั้งสองทรงปริเทวนาการร่ำไรอยู่เป็นอันมาก ถึงวิสัญญีภาพล้มลงที่หนทางใหญ่พระมหาสัตว์ทรงทราบว่า พระนางถึงวิสัญญีภาพก็สาวพระบาทเสด็จเข้าสู่ป่าขณะนั้นหมู่อมาตย์มาส่งพระสรีระแห่งพระนางนั้นช่วยกันถวายอยู่งานที่พระหัตถ์และพระบาทพระนางได้สติเสด็จลุกขึ้นตรัสถามว่าพระราชาเสด็จไปข้างไหน หมู่อมาตย์ย้อนทูลถามว่าพระแม่เจ้าก็ไม่ทรงทราบดอกหรือ พระนางตรัสให้เที่ยวค้นหาพวกนั้นพากันวิ่งไปข้างโน้นบ้างข้างนี้บ้างก็ไม่พบพระราชาพระนางทรงปริเทวนาการมากมาย แล้วให้สร้างพระเจดีย์ตรงที่พระราชาประทับยืนบูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นแล้วเสด็จกลับกรุงมิถิลาฝ่ายพระมหาสัตว์เสด็จเข้าป่าหิมวันทำอภิญญาและสมาบัติให้เกิดภายในเจ็ดวัน มิได้เสด็จมาสู่ถิ่นมนุษย์อีกฝ่ายพระนางศรีวลีเทวีเสด็จกลับแล้วโปรดให้สร้างพระเจดีย์หลายองค์ณที่ที่พระมหาสัตว์ตรัสกับช่างสอนตรัสกับนางกุมารีเสวยเนื้อที่สุนัขทิ้งตรัสกับมิคาชินดาบทและตรัสกับนารธดาบท ทุกตำบลแล้วบูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นทรงแวดล้อมไปด้วยเสนางคณิกร ภายหลังเสด็จไปถึงมิถิลานครทรงอภิเษกพระราชโอรสณพระราชอุทยานอัมพวันทรงส่งพระราชโอรสอันหมู่เสนาแวดล้อมแล้วเข้าพระนคร พระองค์เองทรงผนวดเป็นดาบสินีประทับอยู่ณพระราชอุทยานนั้นทรงทำกสิณบริกรรมก็ได้บรรลุฌานไม่เสื่อมจากฌานเป็นผู้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ในที่สุดแห่งพระชนมายุฝ่ายพระมหาสัตว์ก็ไม่เสื่อมจากฌาน ได้เข้าถึงพรหมโลกเหมือนกัน พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ตถาคตออกมหาภิเนษกรมท้าวสักกเทวราชในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอนุรุทธะในบัดนี้พราหมณ์ทิสาปาโมก ได้มาเป็นพระกัสสปะนางมณีเมขลาเทพธิดาผู้รักษาสมุทรได้มาเป็นอุบลวรรณาภิกษุณีนารธดาบทได้มาเป็นพระสารีบุตรมิคาชินดาบทได้มาเป็นพระโมคคัลลานะนางกุมาริกาได้มาเป็นนางเขมาภิกษุณีช่างสอนได้มาเป็น พระอานนท์ราชบริษัทที่เหลือได้มาเป็นพุทธบริษัทศรีวลีเทวีได้มาเป็นราหุลมารดาทีคาวุกุมารได้มาเป็นราหุลพระชนกพระชนนีได้มาเป็นมหาราชศากยสกุลส่วนพระมหาชนกนรินทรราชคือเราผู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เองอรรถกถามหาชนกชาดกจบขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้หวังว่าคงทำให้ทุกท่านได้รับความเพลิดเพลิน มีความสุขจากการได้รับฟังเนื้อหาในคลิป และหวังว่าจะติดตามฟังชาดกและนิทาน หรือเนื้อหาเรื่องอื่นที่ข้าพเจ้าจะน้อมนำมาเสนอให้ฟังในลำดับต่อไป อันหนึ่งถ้าท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีก ก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำเป็นอย่างหาที่สุดมิได้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวาราตรีกาลด้วยเทอญ